ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัด วันนี้มีข่าวใหญ่ทางการเมืองจากมาเลเซียเพื่อนบ้านของเราทางใต้ ท่ามกลางวิกฤตโควิดและความยุ่งยากในรัฐบาลผสมของมาเลเซียภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีมูยิดินยัสซินซึ่งวันนี้ก็ได้ยื่นใบลาออกแล้วก็ทั้งครม.ก็หมดสภาพแต่ว่ายังต้องรักษาการต่อไป ประเด็นสำคัญก็คือว่าใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป พรรคไหนจะรวมกับพรรคไหนได้ การสู้กับโควิดนั้นจะดำเนินต่อไปอย่างไร เศรษฐกิจของมาเลเซียก็คงไม่ต่างอะไรกับประเทศไทยเราครับทั้งจำนวนคนติดเชื้อต่อวันทั้งปัญหาเศรษฐกิจแม้กระทั่งปัญหาการเมืองก็มีอะไรละไม้คล้ายกันถึงแม้จะไม่เหมือนกันหมด คนไทยเราติดตามข่าวของมาเลเซียก็ดูเหมือนจะพยายามจะมองว่าเออถ้านายกมาเลเซียลาออกได้เนี่ยเสียงเรียกร้องในประเทศไทยเราให้นายกลาออกเนี่ยมันจะมีอะไรที่มันเหมือนกันได้ไหม จะมีเหมือนก็เหมือนจะไม่เหมือนก็มีไม่เหมือนหลายเรื่องเหมือนกันนะครับผมชวนคุณปรางทิพย์ดาวเรืองครับติดตามเรื่องมาเลเซียใกล้ชิดมาตลอด มาช่วยวิเคราะห์ให้เราฟังว่าการเมืองมาเลเซียเมื่อนายกรัฐมนตรีลาออกแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปมีใครที่เป็นแคนดิเดตของนายกได้บ้างและการรวมตัวจัดทัพของพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยจะมีใครสลับอะไรยังไงใครจะเป็นงูเห่าใครจะข้ามฟากหรือไม่อย่างไรต้องถามคุณปรางทิพย์ครับสวัสดีครับคุณปรางทิพย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณสุทธิชัยค่ะ
ครับคราวที่แล้วที่เราคุยกันเนี่ยแล้วก็พอจะเห็นแล้วนะว่ามันคงมีปัญหาการเมืองวุ่นวายพอสมควร
ใช่ค่ะ
พอนายกลาออกปั๊บเนี่ยคุณปรางทิพย์คงไม่แปลกใจมั้งแต่ว่าจังหวะเวลานี่มันเร็วกว่าที่คิดไหมครับ
ค่ะ เร็วกว่าที่คิดนะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นภายในวันเดียว แล้วก็ข้ามมาอีกเช้าหนึ่ง
โอ้ อืม
คือเมื่อวานนี้เอง คุณสุทธิชัยจำได้ไหมคะ ที่มีข่าวเล็ดรอดออกมาในตอนบ่ายว่านายกจะลาออก ตอนนั้นทุกคนก็วิ่งกันตกอกตกใจนะคะ
ใช่ ครับ
แต่ว่าจะว่าไปแล้วว่าดิฉันแปลกใจหรือไม่เนี่ย
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยสัญญาณแห่งความสิ้นหวังของนายกอดีตนายกมูยิดีนนั้นน่ะ
ครับ
มีมาตั้งแต่ตอนที่ท่านเนี่ยไปขอให้ฝ่ายค้านสนับสนุนตนเองในการไม่อภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
แต่ว่าจนแต้มจริงๆนะคะ แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ
อืม
นะคะ ดังนั้นเนี่ยการตัดสินใจที่ปุบปับขึ้นมา ทีแรกดิฉันก็ตกใจเหมือนกันนะคะ โอ้โหอะไร
ครับ
เอาอีกแล้วสไตล์มาเลเซีย
ปุ๊บปั๊บ <laughs> ครับอ่าฮะ
แต่คิดไปคิดมา อ๋อ มันก็ต้องเป็นเช่นนี้เองค่ะ
อืมอืมครับแปลว่าหมดทางแล้วเพราะว่า ตัวเลขในสภาเนี่ย เสียงข้างมากที่มีปริ่มน้ำอยู่แล้วเนี่ยมันจมลงไปเลยล่ะครับแล้วก็มีการต่อรองกันไหมพรรคอัมโนใช่ไหมครับที่เป็นตัวแปรสำคัญในงานนี้ครั้งนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ คือตัวแปรสำคัญจะว่าไปแล้วเนี่ย กลุ่มที่ทำให้มูยิดิน นายกมูยิดินตกเก้าอี้ครั้งนี้คือพรรคอัมโน สิบห้า คน เท่านั้นเอง
อืมตอนนั้นเองนะ
คนสิบห้า คนค่ะ
อืมจากทั้งหมดเท่าไหร่ในอัมโนในอัมโนที่อยู่ในสภาเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่สิบห้าจาก
ที่ถอนตัว ค่ะ เอ่อ สิบห้า บวก ยี่สิบสาม ยี่สิบสามคนคือปีกที่ไปสนับสนุน
อ่า
อ่า มูยิดิน
ครับ
นะคะแต่ก็ไม่พอ
อืม
เพราะว่า
อืม
เอ่อ ในการ คือตัวเลข สองร้อยยี่สิบ เก้าอี้ในรัฐสภาเนี่ย
ครับ
นับกันไปนับกันมาเป็นปีแล้วนะคะ ว่าใครมีเท่าไหร่ คือเกมการเมืองมาเลเซียอยู่ที่ตัวเลขบวกกับลบเท่านั้นเองไม่มีคูณหารนะคะ
ใช่ <laughs> ไม่มีคุณหารเออบวกกับลบแต่ว่าวันนี้ฝ่ายนี้บวกแต่ว่ากลุ่มเดียวกันพรุ่งนี้อาจจะกลายเป็นลบก็ได้ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ แล้วก็
อืม
เอ่อ แม้ว่าสสที่เป็นเสียงส่วนใหญ่ในพรรคอัมโนเนี่ยจะสนับสนุนมูยิดีนนะคะ ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาได้ตำแหน่งเขาเป็นปีกของคนที่ได้ตำแหน่ง แต่ไม่พอ คือเนื่องจากรัฐบาลมูยิดีนเสียงปริ่มน้ำมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ถอนตัวออกไป สิบ กว่าคน แค่นั้นก็พอที่จะทำให้ล้มได้
อืม
นะคะ แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั้นเนี่ยแรงกดดันจากสำนักพระราชวังเนี่ยสูงมาก
ครับ
มีข่าวออกมาว่ามีจดหมายจากสำนักพระราชวัง
อืม
ถึงประธานรัฐสภาแล้วก็ถามตรงๆว่าตกลงมูยิดีนมีเสียงกี่เสียงกันแน่
โอ้ครับ
ค่ะถามไปเลย ทางประธานสภาก็บอกว่ามีนับไปแล้วก็เหลืออยู่แค่ร้อยเสียง ซึ่งไม่พอนะคะ
อืม อืม
ข่าวอันนี้เนี่ย เอ่อ แพร่สะพัดไปในบรรดาสื่อมวลชนนะคะ โดยที่ไม่ทราบว่าต้นตอมาจากไหน จึงทำให้เกิดแรงกดดันดังที่เราทราบกันค่ะ
ครับ อืมครับแต่ว่าการที่สิบห้าคนจากอัมโนตัดสินใจที่จะ แปรพักเนี่ยย่อมจะต้องมีการคุยกันล่วงหน้าว่าถ้าเราถอนปั๊บมูยิดินอยู่ไม่ได้ก็ต้องมีการตั้งรัฐบาลใหม่เราจะไปอยู่กับใครเราจะเลือกใครเป็นนายกคงต้องมีการพูดกันพอสมควรใช่ไหมครับผมเห็นมีแคนดิเดต สามสี่ คนที่เป็นไปได้ที่อาจจะอยู่ในข่ายที่เป็นนายกตอนนี้มีมีใครบ้างที่
ค่ะ
คุณปรางทิพย์มองว่า น่าจะเข้าข่าย
ค่ะ ตอนนี้เนี่ย เอ่อ แคนดิเดตจากหลายปีกเนี่ยนะคะ เอาฝ่ายค้านก่อน
ครับ
ฝ่ายค้านไม่มีอะไรมากค่ะ คือเสียงเป็นเสียงเดียวคืออันวาอิบราฮิม แต่อย่างไรก็ตามค่ะ
อันวาใช่
ก็คืออันวาฝ่ายค้านทั้งหมดรวมกันแล้วมีเสียงเพียงแค่
อืมอืม
เก้าสิบ เสียงนะคะ
อืม
อาจจะบวกบวกเล็กน้อย ดังนั้นไม่พอ
ครับ
ไม่พอค่ะ เขาก็เลยยังสงบนิ่งณที่ตั้งอยู่นะคะ
อืม อืม
ก็อันวาก็ออกมาพูดว่า เออ ขอบคุณมูยิดีนนะที่ลาออก จะได้ช่วยแก้ปัญหาการติดกักของการเมืองสักที
ฮะ อ่า
ส่วน เอ่อ นักการเมืองอาวุโสอีกคนหนึ่งของแนวร่วมฝ่ายค้านก็พูดว่า เอ่อ พวกที่เป็นงูเห่าออกไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนใจกลับมาก็ให้อภัยหมดแล้วนะ กลับมาได้
อืม อืม
เหล่านี้เป็นต้นก็ฝ่ายค้านก็วางอยู่ตรงนี้ แต่ความสนุกมันไปอยู่ที่พรรคอัมโน
อืม อ่า
นะคะ เพราะว่าพรรคอัมโนอย่างที่คุณสุทธิชัยว่าเนี่ยเขาผุดชื่อแคนดิเดตออกมาประมาณสี่คนนะคะ
อืม โอ้ อืม
คนแรกก็คือนายซาบรีอย่างที่เราทราบกันนะคะ รองนายกรัฐมนตรีนะคะ
อืม
ที่
นายกรองนายกซาบรียาคอบนี่ดูแลเรื่องโควิดโดยเฉพาะเลยนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ที่แรกเขาถูกแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องโควิด เสร็จแล้วพอเกิดอาการอัมโนถอนตัว
อืม
สิบห้า คน มูยิดีนก็เลยตัดสินใจแต่งตั้งให้เขาเป็นรองนายก
อืมอืม
เพิ่มสถานะขึ้นมาเพราะอยากจะเอาใจอัมโน แล้วก็อยากจะดึงนักการเมืองอัมโนให้เข้ามาอยู่กับฝั่งตน
อ๋อ เออ
ซึ่งนายซาบรีผู้นี้เป็นอัมโนก็จริง แต่ว่าใจอยู่กับมูยิดีนนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ย
เออ ครับ
พอมีข่าวออกไปว่ามูยิดีนกำลังจะลาออก
อืม
สสอัมโนในปีกที่หนุนมูยิดีนก็ล่าชื่อกันทันที แล้วก็เขียนจดหมายบอกว่าขอให้ซาบรีนี่แหละเป็นนายกจากพรรคอัมโนแทน
อืม อ๋อ
นะฮะ
อืม
เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ปีกของนาจิบราซักกับประธานพรรคคือนายซาฮิดก็เต้นสิคะ
ครับ
ไม่ยอม ปีกสิบห้า
ไม่ยอม
คนนะคะ
อืม
ไม่เอา
อืม
ก็เกิดอาการพบปะกันเมื่อวานจนถึงค่ำคืนดึกดื่นก็ยังไม่ลงตัว
ครับ
ซาบรีพยายามจะไปขอเสียงสนับสนุนแต่ก็ไม่ได้นะคะ
อืม อืม อืม
ชื่อก็โผล่ขึ้นมาเป็นโผของอัมโน
อืม
หนึ่งคนคุณสุทธิชัยอาจจะรู้จักดีนะคะ คือนักการเมืองอาวุโสตังกูราซาลี
เขา อ่าเก๋านะคนนี้เก๋าเลยผมจำได้ถ้าจำไม่อ่าครับแกก็เป็นนักกฎหมายเอ่อค่อนข้างจะเก๋านะครับแล้วก็อยู่ในแวดวงการเมืองมายาวนานอ่ะมาสลีตอนนี้เขามีผู้สนับสนุนสักเท่าไหร่ล่ะ
นะคะ เก่ามาก คือราซาลีเนี่ยจะถือว่าเป็นผู้ที่ไม่เอาด้วยกับมูยิดีนนะคะ ดังนั้นปีกของเอ่อ
ใช่
Supreme Council หรือสภาสูงสุดของอัมโนเนี่ย
อืม
ก็จะสามารถที่จะสนับสนุนเขาได้ ซึ่งหมายถึงปีกที่ทางนายซาฮิดกับนาจิบราซักคุมอยู่
ครับ
นะคะ
ครับ
เอ่อตังกุราซาลีเป็นนักการเมืองที่เก๋าอย่างที่คุณคุณสุทธิชัยว่าจริงๆ
ครับ ครับ
จะว่าไปแล้วเขาอาวุโสเป็นอันดับสองรองจากมหาเดนะคะเขาอายุ
ถูกต้องเขาแปดสิบสี่แล้วนะแปดสิบสี่แล้วนะเออฉะนั้นเขา
ใช่ค่ะ ค่ะ
วงการเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักเขาหรอกใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าจังหวะเขายังมาไม่ถึงสักทีใช่ไหมเป็นนายก
ค่ะ ยังไม่ถึง จริงๆก็ถูกมหาเดเตะตัดขาเอาไปตอนที่ทั้งคู่ยังหนุ่มๆอยู่
เออ เออจำได้จำได้ครับ
แต่เขาไม่ตายนะคะ เขายังอยู่ ซึ่งนักการเมืองบางคนเวลาโดนมหาเดทำแบบนี้เขาจะไปเลยนะคะ
เออ
แต่คนนี้ยังอยู่ถือว่าเขาหนังเหนียวใช้ได้
ใช่ นั่นเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็มีราซาลีที่คิดว่า
อืม
มีโปรไฟล์ที่ไม่มีความแปดเปื้อนที่คนพอที่จะ
ครับ
เอาขึ้นมาเป็นนายกได้ถ้าตกลงกันได้นะคะ
อืม
เอ่อ อีกคนหนึ่งคือฮิชามุดินฮุเซน
อ่าใช่
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศซึ่ง
ใช่
อยู่ในปีกของมูยิดินซึ่งทางฝ่ายอัมโนเอ่อ
อืม
เอ่อสิบห้าคนไม่เอาอยู่แล้วนะคะ
ครับ
เอ่อ อีกคนหนึ่งก็คือนายซาฮิดเองที่เป็นที่เป็นศัตรูคู่แค้นประธานพรรคอัมโนคู่แค้นของมูยิดินประเภทไม่มองหน้ากันไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ค่ะซึ่งก็คงจะยากเพราะซาฮิดเขาติดคดีคอร์รัปชันอยู่
ใช่ อืม โอ้ ใช่ใช่ใช่
นะคะซึ่งเป็นคดีใหญ่
ใช่ใช่มันจะมีลักษณะที่มหาเดชเคยเสนอไหม
ค่ะ
ว่าตั้งรัฐบาลชั่วคราว รู้สึกเขาจำได้ว่าเขาใช้คำว่า bipartisan council อะเป็นสภาพิเศษ ที่จะ
ค่ะ
มาบริหารประเทศชั่วคราวก่อนที่จะเป็นการเลือกตั้งรัฐบาลใหม่คล้ายๆกับว่านี่มันเป็นรัฐบาลแห่งชาติอย่างหนึ่งถ้าเป็นภาษาการเมืองไทยนะ
ค่ะ
รู้สึกที่นั่นก็จะใช้คำว่า
ค่ะค่ะ
mega run เนี่ยนะว่าเป็นรัฐบาลเป็นสภา
ค่ะ
บริหารประเทศชั่วคราวในยามที่เราเจอวิกฤต แล้วก็ตัวเขาเองมหาเดชก็อาสาจะมาเป็นหัวหน้าประธานของ
ค่ะ
รัฐบาลชั่วคราวนี้ใช่ไหม
ค่ะเอ่อมหาเดชเนี่ยเสนอเรื่องแบบนี้มาสองครั้งแล้วนะคะคุณสุทธิชัยคงจำได้ตอนที่เกิดวิกฤตก่อนที่จะเปลี่ยนรัฐบาลครั้งที่แล้ว
เออ ใช่
มหาเดชก็ลาออกแล้วก็เสนอตัวเป็นหัวหน้ารัฐบาลสมานฉันท์ของเขานะ Council อะไรของเขา
อ่าอ่ารัฐบาลใช่ใช่ใช่
ก็ไม่ประสบผลสำเร็จครั้งที่แล้วก็ล่าสุดที่เราคุยกันจำได้ไหมคะที่พอเกิดเหตุการณ์มหาเดชก็เข้าเฝ้าแล้วบอกเนี่ยตั้งไอ้นี้เหอะก็ไม่มีใครเอาเหมือนกัน
อืม ไม่มี
นะคะแต่มาครั้งนี้ก็มีคนหยอดไอเดียอันนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับ
ก็คือนักการเมืองจากฝั่งอัมโนเองนะคะเขาบอกเขาใช้คำว่า
อืม
unity government แปลบ้านเราสวยๆก็บอกว่าเป็นรัฐบาลสมานฉันท์
ใช่แล้วใช่แล้ว
นะคะ ก็ ก็นักการเมืองอาวุโสคนหนึ่งเสนอแล้วก็หัวหน้าฝ่ายปีกยุวชนของอัมโนก็พูดคล้ายๆกันบอกว่าตั้งเหอะเพื่อที่จะแก้ปัญหาทางการเมือง
อืม นั่ง ครับ
นะแล้วก็เลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนหนึ่งที่
อืม
มีโปรไฟล์ที่ไม่อื้อฉาวแล้วทุกคนยอมรับได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม อืมอืม
ก็เป็นแค่หยอดหยอดไปปูทางเอาไว้ก่อนนะคะ
ครับ อืม อืมครับ
ซึ่งไม่แน่คุณสุทธิชัยคือวันพรุ่งนี้เนี่ยดิฉันทราบมาว่าสมเด็จพระราชาธิบดีทรงเรียก บุคคลสำคัญเข้าพบนะคะซึ่งยังไม่มีรายชื่อชัดเจนแต่ว่าน่าที่จะเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองต่างๆนะคะ
ใช่ อืม
อาจจะมีการคุยกันในเรื่องนี้เพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าตอนนี้ มันสถานการณ์ในมาเลเซียน่าสนใจมากนะคะ
ครับ
คือหนึ่งมีนายกแต่ไม่มีครม.
เออรักษาการใช่ไหม
นะคะ นะคะ
เออ
ไม่มีคณะรัฐมนตรีนายจิบเอ่อขอโทษค่ะมูยิดินพูดชัดเจนว่ามีแต่เขาคนเดียว
เออ
รักษาการ
อืม
ยังไม่มีกรอบขอบเขตเลยว่าอำนาจหน้าที่ทำอะไรและจะ
ใช่ จะ
ขอบเขตของการสรรหาก็ไม่มีนะคะว่านายกคนใหม่จะต้องสรรหาให้เสร็จเมื่อไหร่ ไม่มีอะไรเลยค่ะ
<chuckles> ก็คงจะมีถ้าเป็นแบบไทยเราคือตั้งปลัดกระทรวงให้ดูแล เอ่อ
ค่ะ
ก แต่ละกระทรวงไปก่อนหรือเปล่าไม่รู้
ค่ะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยข้าราชการอาวุโสบางส่วนรวมทั้งตำรวจด้วยนะคะ
อืม
เอ่อ เริ่มออกมาพูดว่าตอนนี้ เอ่อ ราชการยังรันไปอยู่นะ ไม่ต้องห่วงเนี่ยนะคะ
ครับครับ
เรื่องทางสาธารณสุขก็ยังเดินหน้าต่อไป ก็คือตอนนี้กลายเป็นราชการต้องออกมาพูดเอง
อืม
เพราะไม่มีรัฐมนตรีแล้วนะคะ
ใช่
ก็ปลัดกระทรวงก็ออกมาพูดกระทรวงนู้นกระทรวงนี้ ตำรวจเองก็บอกว่าอย่ามาก่ออะไรวุ่นวายนะ ตำรวจยังอยู่เหล่านี้เป็นต้นนะคะ ก็วันนี้ก็ทยอยออกมาพูดกัน
ครับ
ส่วนนาจิบนะ เอ่อ ขอโทษค่ะ มูยิดินนั้นเนี่ย เมื่อวานก็ประหลาดมาก
อืม
ตอนที่ออกมาแถลงคุณสุทธิชัยอาจจะเห็นแล้วนะคะ
ครับ
มูยิดินไม่ได้บอกเลยว่าตนเองจะทำอะไรต่อไปในหน้าที่ของนายกรักษาการ
ใช่ใช่ผมฟังอยู่ไม่มีจะจะจัดเลือกตั้งไหมก็ไม่รู้อำนาจต้องเป็นของสมเด็จราชาธิบดีใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าจะเลือกตั้งใหม่เนี่ยมันต้องมีกรอบเวลาอะไรยังไง เออแล้วก็บอกว่ายังโควิดอยู่เนี่ยคงเลือกตั้งยากมั้งใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ก็เป็นข้ออ้างดังนั้นมันไม่มีกรอบเวลาเลยเหรอครับ
ไม่มีกรอบเวลานะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมูยิดิน เมื่อวานนี้นอกจากพูดเรื่องโควิด และอย่างที่คุณสุทธิชัยพูดเนี่ย สิ่งที่เขาพูดคือเขาให้เหตุผลว่าทำไมเขาลาออก
อืม
แล้วก็พูดว่าเขาไม่สามารถทำงานกับพวกโจราธิปไตยได้
อืม โอ้
นะคะ
โห
ซึ่งก็คือ สิบห้า
เออ
คนนี้แหละค่ะ ซึ่งหมายถึงนาจิบราซักและซาฮิดที่มีคดีคอร์รัปชันใหญ่อยู่
เออ ใช่ใช่
หมายความว่ายังไงคุณสุทธิชัยหมายความว่าเขามองหน้ากันไม่ติดแล้วค่ะ
ครับ ไม่ติด
สิบห้า คนนี้ไม่เอา ไม่เอาเขาแน่นอน
อืม
เรื่องมันเป็นอย่างนี้
อืมอืม
นะคะ
อืม
สถานการณ์ที่แปลกอีกประการที่สองก็คือ ตอนนี้ก็เลยไม่มีใครมีเสียงข้างมากนะคะ
ไม่
ปัญหาที่เกิดขึ้นก่อน ก่อนมูยิดินลาออก กับปัญหาณปัจจุบัน เหมือน เหมือนเดิมค่ะ
ใช่กลับมา
ยังไม่ได้แก้เลยค่ะ
เออมันกลับมาเหมือนเดิมเลยนะครับสภาพของการรวนเรของการเมืองไม่มีพรรคไหนมีเสียงข้างมาก
ค่ะ
แล้วก็ไม่มี
ค่ะ
ตัวที่จะมาเป็น compromise candidate หมายความว่าที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับได้ก็ไม่มี นอกรู้สึกราเซเล่เนี่ยอาจจะเป็นคนเดียวมั้งที่
ค่ะ
พอจะเข้าข่ายว่าเป็น compromise candidate ไหม
ถ้าฝ่ายมูยิดิน ฝ่ายพรรคเบอร์ซาตู แล้วก็ปีกของอัมโนที่อยู่กับมูยิดินยอม เพราะว่าไอเดียเรื่องราซาลีเนี่ยเสนอมาจากทางอีกฝั่งหนึ่ง
อืม ฟังเลย
นะคะ ราซาลีเนี่ยก่อนที่จะเกิดเรื่องในเมื่อเร็วๆนี้เนี่ย
อืม
เขาที่นั่งในสภานะคะ ก็
อืม
ก็ดราม่าตามภาษามาเลเซียนะคะ เขาขอให้ย้ายที่นั่งของตัวเขาเองในสภาไปนั่งอยู่กับข้างฝ่ายค้าน
ครับ ครับ อ๋อ
เพราะเขาบอกว่าเขาไม่สามารถนั่งอยู่กับฝ่ายใกล้ๆมูยิดินได้
เออ โอ้โห
<laughs> ถึงขนาดนั้น <laughs> นะคะ
เออ เออมีมีมีดราม่าเยอะมากนะการเมืองของมาเลเซียเนี่ยนะเออ
ใช่ค่ะ มาเลเซียไม่ใช่หนังโรงใหญ่ที่เรื่องตอนเดียวจบนะคะ
ไม่ใช่
มาเลเซียเป็นหนังแบบทีวีซีรีส์ที่เรื่องดีๆบางเรื่องนี่เป็นสิบปีเลยนะคะ ยังไม่จบ
<laughs>
<laughs> คุณสุทธิชัย
ใช่ ใช่เลยใช่เลยแล้วอันวานี่มีเปอร์เซ็นต์ต่ำมากเลยเลยครับถ้าที่ดูสถานการณ์ตอนนี้ที่จะมาเป็นนายก
ค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีแววว่าจะมีใครกระโดดเข้ามาร่วมกับฝ่ายค้าน ยังไม่มีค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ยังไม่มี แล้วก็
แต่ถ้า deadlock ถ้า deadlock ถ้าไม่มีความคืบหน้าก็ไม่แน่นะ
ค่ะ ไม่แน่มันอยู่ที่ว่าเขาจะเจรจาอะไรกับใครนะคะจะสังเกตได้ว่าทั้งอันวาทั้งหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านใหญ่ๆอีกนี่
อืม
สองสาม รายเนี่ยนะคะ
อืมอืม
ไม่พูดถึงการเลือกตั้งเลยค่ะ
ไม่พูดเลยนะ
ไม่มี ไม่มีใครอยากเลือกตั้ง
อืม
นะคะ เขาก็มาพูดต่างๆนานาบอกดีแล้วที่ เอ่อ มูยิดินยาออก ลาออกและอื่นๆ
อืม
แต่ไม่
อืม
ไม่แตะเรื่องเลือกตั้งนะคะ
อืม
เอ่อในขณะเดียวกันก็อย่างที่ดิฉัน
อืม
เอ่อ เรียนให้ทราบ มัตซาบู หัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาล เอ่อ ร่วมฝ่ายค้านคนหนึ่งก็พูดว่าใครที่หนีไปเนี่ยกลับมาก็ได้นะ
อืม
คือเป็นเกมของตัวเลขนะคะ
เออ
ก็หมายความว่าเขายังมีไม่ครบค่ะ
ครบไม่ครบอืมครับ ก็ คงจะวงวนกันอยู่อย่างนี้ถ้าไม่มีการเลือกตั้งก็จะไม่ประชาชนก็ไม่สามารถตัดสินได้ว่าจะเทคะแนนให้พรรคไหนมีคะแนนมากหน่อยเพื่อจะได้มีอำนาจต่อรองในการตั้งรัฐบาลอันนี้ก็ไม่มี อืม
ไม่มีค่ะ ยังไม่มีแต่ แต่นะคะ ที่คุณ ที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้เรื่อง Unity Government นั้นเนี่ยนะคะ
อืมอืม
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญว่า
อืม
สมเด็จพระราชาธิบดีท่านจะทรงแต่งตั้งนายกขึ้นมาได้
ครับ
นะคะ แต่ก็เป็นไปได้ในวิถีปฏิบัติ
อืม
คือรัฐธรรมนูญมาเลเซียระบุไว้ว่า เอ่อ พระราชอำนาจในกรณีวิกฤตเนี่ย
ครับ
เอ่อ เอ่อ มีอยู่อย่าง อย่างนี้นะคะ ก็คือ
อืม
นายกคนไหนไม่มีเสียงข้างมากต้องลาออก
อ่า
อำนาจก็จะอยู่ที่สมเด็จพระราชาธิบดีที่ท่านอาจจะทรงบอกว่าให้ยุบสภาเลือกตั้งใหม่หรือท่านจะทรงแต่งตั้ง
อืม ครับ อืม
เอ่อ นักการเมืองในสภาที่เป็นผู้ถือที่ท่านทรงมี เอ่อ พระวินิจฉัย พระราชวินิจฉัยว่าถือเสียงข้างมากขึ้นเป็นนายก
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แต่ไม่มีทั้งสองอย่าง
ครับ
สิ่งที่อาจจะเกิดเป็นทางที่สามก็คือท่านก็เรียกคนเหล่านั้นมา แล้วก็บอกว่าไป
เออ
work out ซะ ไปคุ
ใช่ ใช่
ยกัน แล้วก็
อืม อืม
เลือกนายก
อืมอืมครับ ครับ อืมครับ ครับ เสียงของคุณปรางทิพย์หายไป นี่คือ สถานการณ์การเมืองที่ค่อนข้างจะวุ่นวายในมาเลเซีย เพราะโควิดหนึ่ง โควิดก็ทำให้รอยปริแยก ใน รัฐบาลที่เป็นรัฐบาลผสมหลายพรรค ครับกลับมายังครับปรางทิพย์ รัฐบาลผสมครับกลับมาแล้วนะครับ อ่ายังไม่ได้ยินเสียง อ่ามาแล้ว อ่าครับ รัฐบาลผสมของมาเลเซียเนี่ย มันเนื่องจากร้อยพ่อพันแม่ มันจึงทำให้ ไม่มีใครมีอำนาจต่อรองที่แท้จริง ต่างคนต่างต้องพึ่งพาอาศัยกันและกัน แต่ขณะเดียวกันต่างคนต่างก็หักหลังซึ่งกันและกันได้ง่ายๆสิบห้าเสียงสสสิบห้าคนในอัมโน ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของอัมโน ปรากฏว่าจับมือกันและบอกเราไม่ยกมือให้กับนายกรัฐมนตรีมูยิดินแล้วเนี่ยล้มทั้งยืนเลยครับ ครับกลับมาแล้วครับคุณปราณทิพย์
ค่ะ
โอเคครับ ก็ตอนนี้เราก็กำลังดูว่าการต่อรองทางการเมืองเป็นอย่างไรขณะเดียวกันสถานการณ์โควิดของมาเลเซียนี่ก็ย่ำแย่ไม่แพ้ของประเทศไทยเหมือนกันนะครับ ตัวเลขของคนติดเชื้อต่อวันเนี่ยก็เพิ่ม สองหมื่น กว่าเหมือนกัน บางวันก็เสียชีวิตมากกว่าไทยด้วยซ้ำไปนะครับใช่ไหมครับเรื่องของโควิดครับคุณปรางทิพย์ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเอ่อตอนนี้สถานการณ์ในมาเลเซียก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะคะเอ่อแม้ว่าทางรัฐบาลพยายามที่จะระดมฉีดวัคซีนอยู่
อืม
แล้วก็มูยิดินก็เคลมว่า
ครับ อืม
วัคซีนนี่แหละเป็น legacy เป็นสิ่งที่เขาคุณูปการของเขาที่ทำให้กับประเทศมาเลเซียนะคะดังนั้นเอ่อคงจะต้องรอต่อไปนะคะว่าเป้าหมายในการฉีดวัคซีนให้ได้จำนวนมากที่สุดเนี่ยนะคะ
อ๋อ อืม ครับ
ในเดือนตุลาคมเนี่ยให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ขึ้นไปจะบรรลุผลหรือเปล่า แต่ก็น่าเป็นห่วงเพราะตอนนี้อย่างที่เราคุยกันคือไม่มีรัฐบาลนะคะ
ครับ อืม ไม่ใช่ใช่กระทรวงรัฐมนตรีสาธารณสุขก็ไม่มีฉะนั้นก็อยู่ที่ข้าราชการประจำแหละ
ค่ะ
อืมอืม
ค่ะใช่ค่ะ
อืมดูจากรัฐต่างๆที่หนักเรื่องโควิดก็กัวลาลัมเปอร์ก็หนักนะครับอืม
ค่ะกัวลาลัมเปอร์หนักแต่ในขณะเดียวกันรัฐสลังงอนะคะที่อยู่รอบๆกัวลาลัมเปอร์ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ
สงอ อืม อืม
ดิฉันทราบมาว่าสถิติฉีดวัคซีนในสลังงอนี่ค่อนข้างสูงนะคะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับ
ดังนั้นอัตราการติดเชื้อก็ลดลงหน่อยหนึ่งรวมทั้งเตียงว่างในโรงพยาบาลก็มากขึ้น
อืม
นะคะเขาเขาค่อนข้างชัดเจนว่าวัคซีนจะไปที่ไหนนะคะอันนี้จะถือว่าเป็นข้อดีถ้าเทียบกับบ้านเราอะนะคะค่ะ
ครับ ครับจำนวนผู้เสียชีวิตเขาก็ไม่น้อยนะ
ไม่น้อย
เสียชีวิตก็สูงวันก่อนผมเห็นเมื่อวานนี้ก็สองร้อยกว่าคนสูงกว่าไทยเราด้วยซ้ำไปวันต่อวันอืมอืม
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะสูงมากแล้วก็โดยเฉพาะเมื่อเทียบเอ่อเอ่อเปอร์เซ็นต์ของประชากรน่ะนะคะของเขาประชากรเล็กกว่าเราเยอะก็คือสามสิบสองล้านคนอันนี้เนี่ย
อืม ใช่ ใช่
เอ่อถือว่าสูงทีเดียวนะคะ
อืม ตอนนั้นก็เราครึ่งหนึ่งอะนะแต่ว่าตัวเลข
ค่ะ ใช่ค่ะ
ติดเชื้อตัวเลขเสียชีวิตก็พอๆกับเราก็แสดงว่าเขาแย่กว่าเราเท่าตัวได้เลยเศรษฐกิจก็
ค่ะ ค่ะ คน
เศรษฐกิจก็มีปัญหา
โอ้ ค่ะมีปัญหาค่ะตอนนี้ค่าเงินริงกิตตกต่ำมากนะคะ
เอาตังค์
แล้วก็มาเลย
ไปเท่าไหร่แล้วตอนนี้
โอ้เอ่อ เจ็ดจุดแปด มั้งคะราวๆนี้ เจ็ดจุดแปด
ครับ
บาทต่อหนึ่งริงกิต
อืม
นะคะซึ่งเมื่อก่อนเคยเป็นสิบบาท
ครับ ใช่
เก้าบาทกว่าสิบบาท
ใช่ ใช่ครับอืม
ซึ่งซึ่งซึ่งก็ก็จนกันไปเป็นแถวนะคะ <chuckles> ค่ะ
อ๋อครับครับอืมครับ แต่ก็ยังไม่มีการเดินขบวนใช่ไหมยังไม่มีการยกเว้นวันนั้นที่เราเห็นเนี่ยที่
เศรษฐกิจ อ่า ค่ะ
ขอประชุมสภาแล้วก็ไม่ยอมเปิดประชุมสภาเราก็เห็นมหาเดอันวา เอ่อแล้วก็ลิมฮอกจอกใช่ไหมเอ่อชื่ออะไรนะหัวหน้าพรรค
กวนอิง
กวนเองมา
ลิมกวนอิง
ลิมกวนเองก็ไปยืนถือป้ายเหมือนกับเอ่อนัดหมายกันมานั่นนั่นคงเป็นการโชว์ครั้งเดียวมั้งคงไม่ใช่เป็นมีความรักใคร่สนิทสนมกันมากมายใช่ไหมลิมกงเองเนี่ย
ค่ะ มหาเต ลิมกวนอิงจริงๆเขาเป็นประธานคือเขาเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในรัฐบาลของอันวามหาเตนะคะแล้วก็
อ่า ใช่
มาจากพรรค ดี เอ พี
เดี๋ยว
Democratic Action Party ที่ครองปีนังอยู่
เออ
นะคะเขาเป็นคนที่แนบแน่นกับอันวามาตลอดแล้วก็สนิทกับหัวหน้าพรรคอามาน่าที่ชื่อว่ามัตซาบูที่มาด้วยกันในวันนั้นนะคะแต่คนคนที่แปลกแยกที่สุดในวันนั้นคือมหาเดนั่นแหละค่ะคุณสุทธิชัย
ใช่ ใช่ <laughs> ใช่ใช่
คือ
อยากมีซีนมั่งอะอยากมีซีนมั่งใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วเขาก็กัดฟันมานะคะก็เห็นหน้าอันวากับมหาเดแล้วดิฉันก็ขำก็คือ ซีนนี้จะซ้ำไม่รู้อีกกี่รอบนะคะ
<laughs> ละครเรื่องนี้คนมาเลเซียดูแล้วก็คงนั่งหัวเราะนะ เออ
ใช่ค่ะ
ละครฉากนี้กลับมาอีกแล้วเนี่ยนะเออ
ค่ะค่ะ
เออ
เหมือนซ้ำซ้ำกันเหมือนเมื่อสองสามปีที่แล้วเลยที่เขาก็ออกมาเดินแบบเนี้ยเพื่อที่จะหาเสียงเลือกตั้งจนเขาชนะกันนะคะ
จำได้ ใช่ ใช่ใช่ครับเอาละดังนั้นเราต้องตามต่อไปนะครับพรุ่งนี้ก็คงมีความเคลื่อนเคลื่อนไหวความคืบหน้าพอสมควรใช่ไหมครับ
พรุ่งนี้ต้องไปเฝ้าวังกันค่ะ
อ๋อครับ
อ่าเพราะว่าทุกคนจะถนนทุกสายมุ่งสู่พระราชวังหลวงนะคะคุณสุทธิชัย
ครับ
แล้วก็ ความไม่แน่นอนมันสูงมากนะคะขณะนี้ดิฉัน เชื่อว่านักการเมืองเองที่เป็นตัวใหญ่ๆก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะในขณะเดียวกันประชาชนก็ไม่ต้องการที่จะเลือกตั้งนะคะเพราะว่าปัญหาโควิด
ใช่ ใช่
ต้องดูกันต่อไปค่ะคุณสุทธิชัย
โอเคเลยครับฝาก คุณปราณทิพย์ติดตามให้เราด้วยนะครับยังไงเราก็จะมาคุยกันใหม่เมื่อเราเห็นร่องรอยความชัดเจนของคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของมาเลเซียเพื่อนบ้านเรานะครับขอบคุณมากครับคุณปราณทิพย์ครับสวัสดีครับคุณ
ยินดีค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัดสามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทาง ทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.